เราจะไปไหนกันคะ ไปดูอะไรคะ
โป
ไปดูฮิปโปเหรอคะ ว้าว หลังจากรถติดมาสองชั่วโมง กับระยะทาง สองกิโล
อุ้มไหมป๊าป๊าอุ้มไหม ฮึบ ว้าวไปดู
ขึ้นแล้วคงไปแล้ว
บายบาย
อ้าว
มามา มา มานี่
อันนี้ตัวอะไรนะคะ
ไปเรียกเพื่อนอยู่ได้เวลาดูคนแล้ว
ของขึ้น ว้าว
ได้เวลาดูคนแล้ว
บายบาย อุ๊ยอุ๊ย
มาเร็ว
ต้องต้องไปซื้อไอ้นี่ก่อนนะ
อะไรคะ
บัตร
หรอ
เอาบวก
อันนี้ตัวอะไรนะ อันนี้ตัวอะไรนะแพน
กิ้ง
แพนอะไรนะ
กับกิ้ง
แพนกวิน แพนกวินเดินแล้ว ไปแล้ว
กลับแล้ว
กลับ กลับแล้ว โอ้ยจบแล้ว
อ้าวใคร
ไป เราจะไปดูหมูเด้งกันค่ะ
ไปดูเสา พี่ลองจับเสาดิ จับเสา
ว้า
เสา
ว
แม่แม่จับ
แม่กลัว
มีนกด้วยนะ นก
อันนี้ตัวอะไรนะ
นก
โอ้ย อันนี้นก
เบิร์ดเบิร์ดนก
bird bird นกเหรอ
เสา ถ่ายรูปเสาไหม
นี่มีตัวนู้นอีกค่ะ ตัวนี้ค่ะ
ว้าว
ว้าว อุ้ยมีไข่ไดโนเสาร์ด้วยค่ะ มีไข่ไดโนเสาร์ด้วย เนี่ย
ลูกเขา
รูปเสาเหรอคะ
ลูกเขา
ไปเราจะไปดูฮิปโปโปเตมัสกัน ไปแล้ว
ดูไหม
มีเต่าขี่เต่าไหม นี่ไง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 ฮิปโป
นี่ไงฮิปโป
นี่หมูตุ๋น
ว้าว ฮิปโป แล้วหมูเด้งอยู่ไหน หมูเด้งอยู่ข้างบนเหรอ ฮิปโป น้องมาดูอะไรคะน้องมาดูอะไรคะ บายบายฮิปโปเห็นน้องไหม
มาแล้วฮิปโปมาแล้ว
ฮิปโปเดินมาหาน้องแล้ว ฮิปโปเดินมาหาน้องแล้วค่ะ มานี่หน่อย
หาแมวเลย
หาแมวหน่อย
หาแมวหน่อย
ตัวโตมาก
มาเร็วมาเร็ว โหใหญ่มาก
ใช่ มาหาแมวแล้ว เราจะไปไหนกันคะ ไปดูอะไรคะ
โป
ไปดูฮิปโปเหรอคะ ว้าว หลังจากรถติดมาสองชั่วโมง กับระยะทาง สองกิโล
อุ้มไหมป๊าป๊าอุ้มไหม ฮึบ ว้าวไปดู
ขึ้นแล้วคงไปแล้ว
bye bye
อ้าว
มามา มา มานี่
อันนี้ตัวอะไรนะคะ
ไปเรียกเพื่อนอยู่ได้เวลาดูคนแล้ว
ตัวอะไรลูก
ของขึ้น ว้าว
ได้เวลาดูคนแล้ว
บายบาย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
มาเร็ว
ต้องต้องไปซื้อไอ้นี่ก่อนนะ
อะไรคะ
บัตร
หรอ
พร้อมบวก
อันนี้ตัวอะไรนะ อันนี้ตัวอะไรนะแพน
เกล
กิ้ง
แพนอะไรนะ
กับกิ้ง
แพนกวิน แพนกวินเดินแล้ว ไปแล้ว
กลับแล้ว
กลับ กลับแล้ว โอ้ยจบแล้ว
ก้าวใคร
ไป เราจะไปดูหมูเด้งกันค่ะ
ไปดูเสา พี่ลองจับเสาดิ จับเสา
ว้า
เสา
ว
แม่แม่จับ
แม่กลัว
มีนกด้วยนะ
อันนี้ตัวอะไรนะ
นก
โอ้ยอันนี้นก
เบิร์ดเบิร์ดนก
bird bird นกเหรอ
เสา ถ่ายรูปเสาไหม
นี่มีตัวนู้นอีกค่ะ ตัวนี้ค่ะ
ว้าว
ว้าว อุ้ยมีไข่ไดโนเสาร์ด้วยค่ะ มีไข่ไดโนเสาร์ด้วย เนี่ย
ลูกเขา
ลูกเสาเหรอคะ
ลูกเขา
ไปเราจะไปดูฮิปโปโปเตมัสกัน ไปแล้ว
ดูไหม
มีเต่าขี่เต่าไหม
ไม่ที่
นี่ไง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 ฮิปโป
นี่ไงฮิปโป
นี่ไงหมูเด้งลูก นี่หมูตุ๋น
ว้าว
โบ
ฮิปโป แล้วหมูเด้งอยู่ไหน หมูเด้งอยู่ข้างบนเหรอ ฮิปโป น้องมาดูอะไรคะ น้องมาดูอะไรคะ bye bye ฮิปโป เห็นน้องไหม
มาแล้วฮิปโปมาแล้วว้าว
เฮ้ยฮิปโปเดินมาหาน้องแล้ว ฮิปโปเดินมาหาน้องแล้วค่ะ มานี่หน่อย
ทำไม่เอาเลย
หาแมวหน่อย
หาแมวหน่อย
ตัวโตมาก
มาเร็วมาเร็ว โหใหญ่มาก
ใช่ มาหาแมวแล้ว